6ประจันบาน
จะเรียกตัวเองว่ารักชาติได้ยังไงถ้าไม่ได้เล่นการ์ดรากเหง้าของตัวเองนะ
นี่มาแล้วครับผม SD06 อันนี้ไม่มีอะไรเลยนะมี 2 อันนี้ก็คือมาเล่นได้เลย จะบอกว่าบางระจันอันนี้เป็นทีมที่น่าเล่นแต่มันอ่อนนะมานี่เราอยากได้นี้นะค่ายบางระจันเนี่ย มันเป็น key หลักของ deck นี้นะก็คือ Construct Cost 4นะ Power 6นะแล้วทุกตัวที่มีเทคค่ายบางระจันจะ Power บวก1นะแล้วก็ได้โล่มนุษย์กับสามัคคีด้วยนะแต่ถ้าอันนี้โดนทำลายนะค่ายบางระจันโดนทำลายก็จะ ปิวทุกตัวเนี่ย มันยากนะตอนแรกมันยากนะเพราะว่าตัวอื่นมันไม่เก่งนะนี่เราอยากได้นี่แหละ ทองเหม็นเพิ่มนะทองเหม็นเพิ่ม1ตัว รวมถึงค่ายบางระจันเนี่ย น่าจะใส่3ใบนะทองเหม็นใส่2ใบนะแต่ จันหนวดเขี้ยวดิ paper rare อยากได้ อุ้ย เอ้า เฮ้ย เรียบร้อยฮะจันหนวดเขี้ยวเป็น paper rare นะสวยมากนะนี่ก็ประมาณ1ใบเทาประมาณนั้นเนี่ยโชค ฟุบเขาให้ จันหนวดเขี้ยว paper rare นะ